ช่วงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยสิบเก้า สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ได้ทรงเข้ารับการศึกษา และสำเร็จการศึกษาด้านการทหาร จากโรงเรียนนายร้อยดันทรูน ประเทศออสเตรเลีย ต่อมาทรงเพิ่มพูนประสบการณ์ ด้วยการทรงฝึกเพิ่มเติม และศึกษาดูงานด้านการทหาร ทั้งในประเทศและต่างประเทศอย่างต่อเนื่อง ยิ่งกว่านั้น ด้วยความสนพระราชฤทัยด้านอากาศยานและการบิน มาตั้งแต่ทรงพระเยาว์ ทรงทุ่มเทฝึกการบินเครื่องบินแบบต่างๆ มานับเป็นสิบสิบปี ทรงฝึกหลักสูตรการบินเฮลิคอปเตอร์ใช้งานทั่วไป หลักสูตรเฮลิคอปเตอร์โจมตี และแบบโจมตีติดอาวุธ นอกจากนี้ยังทรงฝึกการบินกับเครื่องบินปีกตรึงแบบต่างๆ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ได้เสด็จพระราชดำเนินไปฐานทัพอากาศวิลเลียมส์ รัฐแอริโซนา ประเทศสหรัฐอเมริกา ทรงฝึกการบินด้วยเครื่องบินขับไล่แบบ เอฟ ห้า อี และเครื่องบินขับไล่สมรรถนะสูง และด้วยความตั้งพระราชฤทัยที่จะถ่ายทอดพระประสบการณ์และความรอบรู้ในเทคนิคสมัยใหม่เพื่อพัฒนากองทัพอากาศ ได้ทรงเข้าร่วมการฝึกซ้อม การแข่งขันการใช้อาวุธทางอากาศ และทรงปฏิบัติหน้าที่ครูการบิน ฝึกสอนนักบินขับไล่ของกองทัพอากาศ ทั้งด้านภาควิชาและการฝึกบิน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ทรงเริ่มฝึกการบินเครื่องบินลำเลียง เพื่อเพิ่มพูนพระประสบการณ์ พัฒนาความเชี่ยวชาญ นำไปสู่การบินเครื่องบินพาณิชย์ได้ ทรงได้รับใบอนุญาตครูฝึกภาคอากาศ และผู้ตรวจสอบนักบินสำหรับเครื่องบินพาณิชย์ ที่สำคัญ ด้วยพระราชฤทัยห่วงใยความมั่นคงในพื้นที่ และความทุกข์ร้อนของราษฎรจากเหตุการณ์ความไม่สงบ ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ประกอบกับพระประสบการณ์ความเชี่ยวชาญในด้านการบิน ทรงสามารถเสด็จพระราชดำเนินด้วยเครื่องบินพระราชพาหนะไปทรงเยี่ยม พระราชทานขวัญกำลังใจ และความช่วยเหลือราษฎรในพื้นที่ได้อย่างรวดเร็วทันเหตุการณ์
เป็นที่น่าเห็นใจเป็นที่น่า ครับครับทุกคนครับคับแค้นใจเหมือนกันแล้วก็ประชาชนที่ ทั้งประเทศ แล้วก็ รวมทั้งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถก็เป็นห่วง เป็นห่วงเป็นทุกข์ แล้วก็ กังวล ใน ตลอดจนเห็นใจพวกพวกเราอย่างอย่างมากเพราะว่าความทุกข์นี้ก็เป็นความทุกข์ที่ แสนสาหัส
ด้วยพระราชฤทัยรักและทรงทุ่มเทฝึกฝนด้านการทหาร และวิทยาการการบิน สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ได้ทรงใช้ความเชี่ยวชาญและพระประสบการณ์เสริมสร้างความมั่นคงด้านการทหารของประเทศ และความสงบสุขของประชาชนชาวไทย